สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้เราก็มาอยู่กับช่องใบปอนะคะ วันนี้เราก็จะมาเล่นแบบ แฮกกับผมที่สี่เนาะ ซึ่งแบบนี้เป็น แบบที่เรียกได้ว่าเราต้องเอาชีวิตรอดเนาะ เอาชีวิตรอดแบบไหนก็ไม่รู้ วันนี้นะเขาก็จะให้เขาก็จะบอกว่าให้ยืนตรงแผ่นไหน แต่เขาเรียกว่าแท่นเนาะ แต่เราเรียกว่าแผ่น โอ้ยใกล้ๆอีกแล้ว ทำไมไม่เอาสีเขียวบ้าง เฮ้ยมาแล้วสีเขียว พูดถึงก็ไป แล้วกดปุ่มทำไม เออ ไปถึงจุดสิ้นสุด อันนี้เราก็จะเป็นน้องกระต่ายเนาะ ใช่ นี่เราเป็นน้องกระต่าย กระโดดแบบไม่สิ้นสุดเลย กระโดดแบบไม่หยุด เอ้ย จะถึงแล้ว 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 อ่า ตอนนี้ถึงแล้ว เย้ เตรียมพร้อมต่อสู้ อันนี้เขาจะให้เราต่อสู้ด้วย ไดร์เป่าผม ซึ่งเป็นอะไรที่ไร้ประโยชน์มาก อ้าย แต่ก็พอทำได้นะในเกม แต่ในชีวิตจริงเนี่ยคุณจะร้อนหน้าดู ได้ จะตายแล้วไง ใครเนี่ย อ๋อ คนนี้เขาน่าจะตั้งใจเล่นน่าดูนะ ยืนนิ่ง ค่ะ ต่อมาก็ เราต้องทำสีให้ได้เยอะที่สุด ทำสีให้ได้เยอะที่สุด ก็ถือว่าเป็นอะไรที่น่าเล่นอยู่นะทุกคน
ทำไมตำรวจชุดจู่โจมไม่ชอบกินอาหารร้านเดิม เพราะพวกเขาแซ่บแล้วเปียก
เจ๊อย่าแย่งของหนู ตอนนี้ทุกคนกำลังแย่งกันเยอะเลย แล้วก็มาตรงซอกนี้บ้างเนาะ เพราะว่าไม่มีใครมาเลย อ้ายแม่
ฮัลโหลค่ะ
วันนี้มีใครมาบ้างคะ
มีเบสมาคนเดียวอะ
เจ๊โกงแน่เลย
แฟนน้องก็ไม่มาเลยคะ
ใช่ค่ะ
เราจะใช้อะไรเพิ่ม ในการออก แต่ว่ารู้ทางออกแล้วทุกคน
เราวิ่ง วิ่งเดย์สองคันไหมฮะ
วันนี้ไม่ได้เยอะค่ะ คันเดียว
เย
ใครอยู่ร้านนะ
้
ไม่เบสค่ะ
ทุกคนยังออกมาไม่ทันแล้ว
ถ้ามันคนละเส้นทางไงก็ให้เวทออกบ้างนะ
มีคุณผู้ชายออกมาได้แล้ว
จะให้ลูกค้าได้เร็วๆบ้าง
มันรู้กันอยู่แล้วค่ะ
เอ้า
เขาคุยกันอยู่ดี ไรเดอร์อะ
เอา
เพราะเมื่อคืนไอ้โต้งก็วิ่งได้เยอะเหมือนกันนะช่วยกัน
ตายกันหมดเลย
แต่ว่า
อันนี้เขาจะให้เราเล่นสไลเดอร์นี่
ไรเบสอยู่ชอบรั่วเมื่อคืนนะ
จะพาเราไปเล่นน้ำที่ไหนเอ่ย
เมื่อคืนมีประมาณสิบออเดอร์อยู่นะเมื่อคืนนะ
เอื้อเล่นน้ำตาย
โทรไปก็ เชิญโทรมาก็เยอะอยู่
เรามากดปุ่มเลย ตอนนี้เขายังให้เราลงไปอีกเหรอ
ท่อบอดักมันตันนะฝั่งโน้นนะฮะ ที่บอกบอกไอ้ ไม้ว่าเดี๋ยวคืนนี้จะค่อยทำใหม่
อ้าย
มันตันได้ด้วยเหรอคะ
กระโดดบนบล็อกเพื่อ
ก็มันตักทิ้งแต่น้ำเศษอาหารมันก็จะไปอยู่ตรงนั้นแหละ
ไป จุดสิ้นสุด
มันจะเป็นสองสองบ่อ
เอื้อ
แต่มันอยู่ข้างๆกันอะ
มันต้องทำไงฮะ
ได้
มันปกติอะค่ะแล้วก็จะราดเป็นปูนถ้าหนูล้างเองแต่สมัยก่อนหนูก็จะราดเป็นปูน
แล้วที่ตันมันจะ
เป็นไข่
มันจะออกไหม
มันต้องมีคนโกง
มันไม่มันเข้าใจคำว่าแบบ
มันต้องมีคน
เหมือนล้างห้องน้ำนั่นแหละ
ชึบแล้วก็ไปเลยนะ
มันเป็นเศษอาหารปกติ
ท้ายแล้ว
แต่แค่ว่าเราสะสมไง
เดี๋ยวไมค์บอกว่าวันนี้มันจะล้วงออกให้หมดเลย
ฮึบ นี่ อะไรเนี่ย มันเรียกว่าอะไรทุกคนจำไม่ได้ แต่เราก็จุดเฉลิมฉลองแล้วกัน อันนี้มันจะมีจำกัดนะคะทุกคน ทุกคนก็อย่าลืมไปรับกันนะ สีม่วงอันนี้สีม่วงอันนี้
เช้าเงียบไหมคะ
เงียบค่ะพี่ฮะเชิญค่ะ ใส่ไปแล้ว
นี่อันนี้เราทัน แล้วก็เจ๊เบคอนแค่สองสามคนเอง ไม่ได้เดินไปไหนไกลมาก แต่ว่าเสียงไม่ใช้เวลานานพอสมควร อ้าย ก็ถือว่าไม่รอดสักคน
ใจแนนที่เราช่วยมันไม่ได้นะ
เราชนะแล้ว
ให้แนนทำไมคะ
เด็กจริงๆเราก็ตามเพื่อนนะเพราะว่าจะไม่ได้
ที่ พี่ก๊อฟส่งให้หนูเมื่อคืนได้อ่านไหม
อ่านอยู่ค่ะ แล้วต้องไปช่วยมันทำไมอ่ะ
เป็นอะไรเนี่ย
เพราะมันไม่ได้ประจำและอย่างหนึ่งไม่จำเป็นต้องช่วยใครนะตอนนี้
เนี่ย
เพราะสุดท้ายช่วยไป
อะ อุ๊ย ว่า
ผัวเมียเขาไม่ได้เลิกกัน
ระวังนะ โบ นี่เราอยู่อะ นี่เขาไม่ได้ใช้สูงระเบิดกันหรอก หาแผ่นที่ถูกต้อง อันนี้ไม่มีแผ่นไหนถูกต้องเลยทุกคน มีแค่แผ่นตาย
น้องมันขอความช่วยเหลือหรอในแชทมันเหมือนมาระบายเฉยๆ
ตรงนี้ โอ้ย แต่จริงๆมันมีเสียงนะคะทุกคน แต่ว่าเรากลัวลิขสิทธิ์
โทนี่มาหนูลองคุยมันนะ ที่ระบะ
ให้หนูคุยมันเรื่องอะไร
แล้วทำไมเจ๊ผู้หญิงคนนี้ไม่เป็นกล้วยอ่ะ เละเลี่ยงการล้ม
เป็นยังไง ความต้องการของน้องหรือว่ายังไงคะ
คือพี่ไม่รู้เหมือนกันว่ามันไปตรงไหนมัน ทีนี้เห็นว่ามันทำงานกับหนูได้อยู่แล้ว คือแค่ระบายอย่างเดียวใช่ไหม
กล้วยจะโดนกิน
แต่ว่าไม่ใช่แบบ
ไม่รู้ว่าจากในแชทอะ
แล้วกล้วยจะโดนกินแล้วกล้วยจะโดนกินแล้ว
จากในแชทมันก็เหมือน
เอื้อ
คือว่าไม่ต้องให้ตำรวจเข้าไปยุ่งหรือว่าอะไรแบบไปขอความช่วยเหลืออะไรแบบนี้หรือเปล่า
อืมถ้าวันนี้หนูถามน้องหนูอาจจะคุยเหมือนประมาณว่าเออมันเป็นยังไงความตั้งใจคือยังไงแล้วแม่คือยังไง
อ๋อมีคนขี้โกงด้วย
ถูกไหมเพราะมันเป็นเรื่องของผัวเมียเขาอยู่กันมาตั้งแต่อายุสิบเก้าหาคิดตังค์ สุดท้ายทะเลาะกันเมื่อไหร่ก็ไก่เกลีย
เพราะว่าแม่มันนิสัยมันพี่ก็ไม่ค่อยจะชอบเท่าไหร่
หนูก็ไม่ชอบเหมือนกัน
แต่ทีนี้
ตั้งแต่
แต่ทีนี้ก็
ถ้าเป็นแต่ก่อนนะอาจจะแบบโลกสวยเดี๋ยวนี้ไม่โลกสวย
เราแค่ฟังแล้วบอกว่าเอออย่างน้อยก็รับรู้ไหม
ระวังระเบิด
คือไงจะให้แจ้งตำรวจเข้าไปช่วยหรือว่าอะไรเงี้ย
นี่มีระเบิดซ่อนอยู่ เราห้าม
ถ้าถามแบบว่าเออ
ไปเก็บตอนที่มันระเบิดขึ้นมาทุกคน
ความรู้สึกแบบว่าเป็นห่วงเนี้ยได้อยู่แต่ถ้าเรื่องครอบครัวเขา
ห้ามไปเหยียบเลยอันนี้ห้ามเหยียบยิ่งแบบไม่เนียนเลย
แล้วสุดท้ายมันก็มาหนัก อยู่ดี เดี๋ยวนี้หนูไม่ค่อยมองโลกสวยแล้วไม่ได้มองใครดีเลย ตั้งแต่ก่อนเราอาจจะสงสาร แต่นี้หนูไม่
เพราะว่าพี่ไม่ได้ไม่ได้ตอบอะไรเดี๋ยวเขาจะหาว่า ฟังแล้วก็เฉยอย่างนั้นแหละ แต่ว่าเห็นหนูใช้งานมันได้อยู่ก็เลยให้หนูคุยไป
เก็บ เอ้า
ไอแนนนะมันโอเค
ไม่ชนะเหรอ
แต่ถามว่ามันเป็นเรื่องครอบครัวของเขา เราไอแนนมันโอเคเลยนะสำหรับเมย์อะในการทำงานนู่นนี่นั่น
โอ้ย
แต่สุดท้ายช่วยใครอ่ะโอ้ก็ยังโกหกเมื่อวานแฟนมันมาน้องได้เล่าให้ฟังปะล่ะ
เมื่อกี้เขากบผมก็ถือว่า เฮ้ มาได้บัญญาแล้วจริงก็มีเสียงนะทุกคน
ใครนะ
ไอ้อูอ่ะ
แต่ว่าก็กลัวลิขสิทธิ์เหมือนเดิมนั่นแหละ
ก็อย่างที่เราเดามานั่นแหละมันโกหก
กลัวลิขสิทธิ์เต็มช่องหมดแล้วเนี่ย
โกหกว่าแบบมาทำงานแล้วก็มาร้านสองรอบเนี่ยคือมาถ่ายรูปใส่เสื้อเซเว่นก็อยู่เซเว่น
เตรียมพร้อม
หัวมันมาด่าเด็กในร้านเมื่อวานอะมาถามหาไอ้จ๋าบอกไม่ได้มาทำงานก็มาตวาดหาว่าไอ้จ๋าโกหก
สู้ ไอ้ ปริญญาหายไปแล้วกลายเป็นคนโง่ไปเลย
อืม เหี้ยปะล่ะ หนูบอกไงไม่ต้องไปโกหกไม่ต้องไปปิดบังอะไรให้แทน นี่ขนาดมันพูดความจริงยังหาว่าน้องโกหกอ่ะ
ระวัง ระเบิดลูกใหญ่
เออ
ไม่มีใครเข้าใกล้
ที่นี่ก็ ตอแหลอ่ะ
โอ้โหใหญ่จัด
มาถ่ายรูปในห้องน้ำมาถ่ายรูปวิดีโอคอลในเซเว่นแล้วอยู่ร้านนู่นนี่นี่นั่น มาสองรอบอ่ะมาถ่ายสองรอบอ่ะ
ระวังนะ
คือเมื่อวานก็มาร้านด้วยเหรอ
เอื้อ
ใช่มันมาสองรอบมาโกหกก็มาแมคโครมาซื้อของแต่เปล่า
อย่าตกจากอาคาร
เอาเสื้อมาเซเว่นมาเปลี่ยน เอออันนี้ฟังจากไอเนยเล่านะไอเนยบันทึกคลิปเสียงไว้ด้วย เออ กาแฟไหม ช่วยซื้อหน่อยเร็วเป้าร้อยแก้ว
แล้วไม่มีใครเห็นว่ามันมันมันถอยรถจริงไหม
ไอ้
รถมันก็เอามาจริงอืมแต่เมียมันอะ
ช่วยด้วย
ไม่ไม่ใช่ผัวมันบอกว่ามันอุตส่าห์ขายรถคันเก่า
เอื้อ
ของตัวมันเองอะเพื่อจะมาถอยรถให้อู
ก็สำหรับวันนี้ก็แค่นี้นะครับเพราะเขียวคิดจะยาวเกินไป
อืม